Turn back the clock, give me some time. I need to break out, make a new name. Let's open our eyes to the brand new day.
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามีเกร็ดความรู้เล็กน้อยนอกจากการฝึกหมาแล้วเรามีอะไรที่ผมเจอหรือผมสามารถแนะแนวหรือว่าแบ่งปันกับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆได้นะครับวันนี้ ผมมีหวีครับตัวหนึ่งเคยมีปัญหาไหมครับว่าเวลาที่ น้องหมาของเราขนร่วงหวีแล้วหวีอีก หรือผลัดขนนะครับแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่หมดสักทีวันนี้ผมมีอุปกรณ์ตัวช่วยตัวหนึ่งครับ นี่นะครับตัวนี้เขาเรียก shedding comb นะครับก็คือเป็นการหวีลักษณะของของมันนะครับก็คือฟันมันจะไม่เท่ากัน เห็นไหมครับมีสูงมีต่ำถามว่าแล้วมันดีกว่าหวีปกติยังไงนะครับวันนี้เรามีน้องอลิสสุดสวยของเราน้องไซบีเรียนนะครับเป็นช่วงเทศกาลผลัดขนของเขาพอดีวันนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้นะครับ shedding comb หวีให้ดูนะว่ามันหลุดออกมาเป็นกระจุกกระจุกไหมแล้วอลิสเขาจะสวยงามหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันพร้อมกันครับนะครับน้องอลิสสุดสวยของเราดูจากลองลองให้ลองสกรีนแผ่นหลังนะครับจะเห็นว่าขนเนี่ยจะร่วงเป็นตุเป็นตะนะครับกระปุ่มกระป่ำเราจะใช้ shedding comb ที่ผมแนะนำไปเมื่อตอนต้นนะครับลองหวีดู นะครับหวีดูว่ามันได้ไหมนะครับนี่นะครับผมหวีสองที ดูครับดูจำนวนขนที่มันติดออกมาโอ้ถ้ามันร่วงเองอยู่ในบ้านเนี่ยท่านคงสยองกึ๋นแน่นอนครับนะครับผมจะทิ้ง แล้วเราจะหวีใหม่อีกรอบนะครับ แม่ ผมละชอบจริงเลยเวลาสุนัขผลัดขนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเหมือนเจ้าของฟาร์มแกะ ยังไงครับตัวนี้นะครับถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนผมไม่แน่ใจว่าทุกที่จะมีหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกที่จะมีหรือเปล่าแต่หวีตัวนี้ถ้าผมจะไม่ผิดผมซื้อที่มอเกษตรนะครับผมก็ แนะนำไปเรื่อยนะครับไม่มีใครให้สปอนเซอร์เพราะว่า ก็ need เหมือนกันสปอนเซอร์นะครับแต่ผมก็แนะนำไปเรื่อยนะครับว่าผมซื้อที่ไหนถามว่าคุณสมบัติมันดีไหมก็ดีนะครับ เนี่ยฮะมันก็หลุดมาเรื่อยๆนะครับค่อนข้างจะสะดวกดูแผ่นหลังของอลิสนะครับจะเห็นสองโซนนะครับโซนที่หวีโดนไปแล้วกับหวีไม่โดนนะครับจะเห็นความแตกต่างนะครับลักษณะเหมือนโดนเด็กม.ปลายโดนครูกั้นก้อนขมไว้ผมยาวนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นความชัดเจนไหม นี่นะครับพอผมหวีออก ขนที่ตายนะครับหรือที่ผลัดเนี่ย มันก็จะติดมาด้วยเห็นไหมครับ เห็นลักษณะของความหนาของมันไหมครับ ผมหวีให้ดูอีก ผมแนะนำให้หวีตามขนนะครับเพราะหวีย้อนเนี่ยมันจะเจ็บมาก
แนวขน
หลังจากที่ผมก็ใช้ shedding comb มานะครับ ในการหวีในการสางในการหวีตามแนวขนนะครับ มาประมาณเกือบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็มาดูน้องอลิสโฉมใหม่นะครับ ขนร่วงน้อยลงนะครับ แล้วก็ช่วงถึงฤดูผลัดขนแล้วเนี่ยขนก็จะไม่ร่วงอีก อย่างน้อยก็คือช่วยนะครับในการรักษาความสะอาดของบ้านนะครับ แล้วก็ตัวน้องหมาเอง เรามาชมอลิสนะครับ จากที่ใครจำได้นะครับ ช่วงช่วงต้นคลิปเนี่ยมันจะมีที่ผมหวีให้ไปดูจุดๆนะครับ มันจะมีเป็นคล้ายๆร่องนานะครับถ้าเปรียบเสมือนกับร่องนา มีการทำสวนทำนานะครับ แต่ตอนนี้ใช้ตัวนี้นะครับหวี จะเห็นนะครับว่าขนชั้นในที่ขึ้นใหม่นะครับ ก็จะสวยงามนะครับ แล้วดูภาพรวมของน้องหมานะครับอลิสตัวบางลงนะครับ แต่ดูความร่าเริงที่เขาได้นะครับ ผมถือว่าคุ้มค่าคลิปนะครับนะเห็นไหมครับร่าเริงผิดปกติ
วันนี้ช่วงท้ายของ
อ่ะลงไหมโนอลิสไหมนั่ง คอย อ่าช่วงท้ายของคลิปนะครับ ก็บ้านไหนนะครับที่เลี้ยงน้องหมาไซบีเรียน ไม่ว่าจะเป็นไซบีเรียนโกลเด้นหรือหมาพันธุ์ขนยาวนะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าน้องหมาท่านขนร่วงเยอะ หรือถึงฤดูผลัดผลัดขนของเขาแล้วนะครับ ก็ผมแนะนำว่า shedding comb ตัวนี้เป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยคุณได้นะครับ และราคาก็ไม่สูงครับ ครั้งหน้าผมมีเกร็ดความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆดีๆ มาฝาก ติดตามชมครั้งหน้านะครับ
Nobody knows where they might end up. Nobody knows.